สวัสดีครับวันนี้พระอาจารย์ชายจากวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี และญาติโยม พาท่านทั้งหลายเดินทางไปเที่ยวกันที่วัดขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ วัดบ้านขุนหาญ หรือวัดขุนหาญ เป็นวัดเก่าแก่อายุราว สามร้อยถึงสี่ร้อย ปี เป็นวัดแรกที่ถูกค้นพบในเขตอำเภอขุนหาญ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน ลักษณะเด่นหลวงพ่อโตโคตมะสามองค์ องค์ที่หนึ่ง หลวงพ่อโตโคตมะพุทธเกศฉัพพนรังสี องค์ที่สอง หลวงพ่อโตโคตมะพุทธรัตนมณีโชติ องค์ที่สาม หลวงพ่อโตโคตมะพุทธบารมีศรีไพฑูรย์ ประวัติโดยย่อ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีขุนหาญสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวตำบลขุนหาญและตำบลใกล้เคียง ได้มีโอกาสสักการะพระบรมสารีริกธาตุ โดยได้รับการถวายนามพระเจดีย์จากสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆบรินายก ชื่อพระบรมธาตุเจดีย์ศรีขุนหาญ พระธาตุมีขนาดความกว้าง สิบห้า เมตร ความสูง ยี่สิบเก้า เมตร ขอเชิญผู้มีใจบุญทั้งหลายไปเที่ยววัดขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ ขอบุญกุศลที่เป็นสื่อกลางบอกบุญในครั้งนี้ ขอมอบแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านชี้หนทางแห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวง ขอมอบแด่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษทุกผู้ทุกนาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพพยดาทุกชั้นฟ้า พญานาคทุกๆตระกูล ตลอดจนช่างภาพฝีมือดีๆทั้งหลาย ขอให้ท่านมีความสงบ มีความสุข หลุดพ้นความทุกข์ทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ